เควิน มาเลยเพื่อน มาทดสอบเคล็ดลับติ๊กต่อกพวกนี้กัน ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก แล้วเราจะบอกให้ว่าทริคพวกนี้เจ๋งเหมือนที่คุณเห็นออนไลน์หรือเปล่า อีกวันกับวิชาเคมีแสนน่าเบื่อ เควิน ครับ ตั้งใจฟังฉันหน่อย เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องธาตุ ฉันว่าตอนนี้แสงดีมากเลย เจ้านั่นยังใช้มือถืออยู่อีก เควิน เธอจะเรียนได้ยังไง ถ้ายังเล่นติ๊กต่อกทั้งวันแบบนี้ ฉันปิดมันไม่ได้ ฉันจะเอาไปด้วยแล้วกัน ครูต้องไม่เชื่อแน่ๆ ดูเหมือนถ้วยเปล่าใช่ไหม แล้วพวกนี้มาจากไหน ทริคมุมกล้องแง่ล่ะ เราลองได้ไหม เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์มา มันไม่มีอะไรใช่ไหม ใช่ ฉันเห็นละ งั้นเรานี่ล่ะ ดูสมจริงใช่ไหม จริงๆแล้วโค้กอยู่ตรงนี้ ครูโดนผมหลอกเต็มเปาเลย ก็งั้นๆแหละ ฉันก็ดูคลิปออนไลน์เหมือนกัน ครูรู้เหรอว่าต้องทำยังไง ก็แค่คลิกตรงนี้ใช่ไหมล่ะ พร้อมดูมายากลติ๊กต่อกหรือยัง โอ้ได้เลย เจออันดีๆหรือยัง อ่าฮะ คนนี้เอาของหลายอย่างมาผสมกันกับโค้กเพื่อให้มันระเบิดตุ้ม เขาทำได้ไงอ่ะ ถ้าการคำนวณของฉันถูกต้อง ฉันต้องจดไว้ก่อน เข้าใจแล้ว นั่นครูทำอะไรอยู่นะมันซับซ้อนเกินไปแล้ว สมการของฉันเรียบง่ายและตรงประเด็น แค่โค้กกับเมนทอสง่ายๆ มาลองกันเลย ฮ่าส่วนผสมยังไม่น่าครบนะ ถ้าใส่น้ำยาล้างจานลงไปล่ะ กับเบกกิ้งโซดาสักหน่อย น่าจะครบแล้ว ดูของแผลงๆพวกนี้สิ ยูริกา เสร็จแล้ว เตรียมที่ใส่ให้พร้อม ว่าไงสูตรเวทมนต์ ถามจริง เอาเหอะ อาวุธที่ฉันเลือกคือมิ้นท์ เบกกิ้งโซดาสูตรพิเศษ แค่นี้เหรอ รู้สึกเหมือนขาดอะไรไป แง่ล่ะ อย่างน้อยข้อสอบที่ตกพวกนี้ ก็เอามาใช้ได้ อะไรอีกไหม ส่วนผสมลับของฉัน ใส่แล้วนะ เธอเพี้ยนไปแล้วแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ต้องมองผมเลย ผมเอาพวกนี้มาจากครัว น้ำยาล้างจานนี่ก็ด้วย และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ส่วนผสมเวทมนต์โค้กเตรียมตัวให้ดีละเด็กๆ บางทีฉันอาจจะไม่ได้คิดให้รอบคอบ ใครมีผ้าขนหนูบ้างไหม อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ เห็นลูกโป่งน้ำนี่ไหม เอาเทปหนามา แล้วแปะเทปเป็นสี่เหลี่ยมด้านบน และเอาเข็มจิ้ม โอ้อยากรู้จังจะได้ผลไหมนะ มาทดลองดูกัน ต้องเติมน้ำก่อนด้วยเห็นไหม ฉันมีน้ำอยู่แล้ว ใช้ได้ ต้องค่อยๆวาง ทีนี้ก็แปะเทป ชิ้นเล็กๆนี่ก็น่าจะได้ละ perfect เอาละจิ้มเลย ว้าวมันได้ผลจริงๆ ดีมากเควิน ไหวพริบดีมีชัยไปกว่าครึ่ง พอทำติ๊กต่อกพวกนี้ก็ทำให้หิวขึ้นมาเลย วาฟเฟิลพวกนี้น่ารักจังเลยว่าไหม คิดว่าฉันจะงับได้ไหม ได้สิ ลองทดสอบความแม่นดีกว่า เข้า ดูหน้าเธอสิ เด็กสมัยนี้ทำตัวงี่เง่า เดี๋ยวนะ นั่นทำให้นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เฮ้ยเควิน ดูนี่สิ เท M&M ใส่เครื่องอบวาฟเฟิล แล้วกดปิด วาฟเฟิลช็อกโกแลตหน่อยไหม สีสันสดใสดีเนอะ เดี๋ยวนะ ผมมีเครื่องอบวาฟเฟิลล่ะ เราต้องใช้อะไรอีก ก็แป้งวาฟเฟิลไงล่ะ มันคืออาวุธลับของฉัน ไม่ต้องใส่เยอะเกินไป พอมันเสมอกันแล้วก็ได้เวลาใส่ส่วนที่อร่อยที่สุด โรย M&M ลงไปเลย มันดูสวยมากเลย ได้เวลาทำแล้ว รู้สึกไงบ้างครับครู ห้ามถ่าย เข้าใจละ มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กันนะ 5เหรอ แฮะอูโน่ และนั่นหมายความว่า เควิน มันเสร็จแล้ว ดูสิ เหมือนปาร์ตี้ในอาหารเช้าเลย ระวังร้อนล่ะ นี่คือของว่างติ๊กต่อกสุด perfect ล่ะ มา แต่ก่อนอื่นเหลือแค่เรื่องเดียว ยังเก่งเหมือนเดิม เออใช่ อร่อยมาก แล้วพวกเราล่ะ เห็นถ้วยที่ไม่มีก้นนี่ไหม เอาผ้ามาปิดด้านบน เรารัดด้วยหนังยาง เราจุ่มลงในอ่างที่ใส่น้ำผสมน้ำยาล้างจาน ฟองเต็มไปหมด เราต้องลองอันนี้นะ ผมมีน้ำยาล้างจานที่เหลือจากก่อนหน้า ตอนนี้เราแค่ต้องผสมมัน ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องอาย บีบบีบบีบออกมาใช่ แต่จะเอาอะไรคนล่ะ เดี๋ยวก่อน ใช้นี่คนสิ มันเลยเจ้าฟองน้อยๆ ระหว่างที่ครูคนอยู่ ผมก็จะเตรียมถ้วยกระดาษให้พร้อม เอาก้นออก ผ้าก๊อซนี่น่าจะใช้ได้ แค่ต้องเอาหนังยางรัด เรียบร้อย ทำเผื่อคนละอัน หยุดหยุดพอได้แล้ว โอ้ขอบใจ มาจุ่มกันเลย พร้อมยัง ว้าว มันเหมือนฟองน้ำตกที่ไม่มีวันหมดเลย มาจัดเพิ่มให้แจ่มๆเลยสิ ระวังเคฟ โอ้ฉันอยากลองอาบน้ำแบบฟองฟอดมาตั้งนานแล้ว สครับ ขัดถูกันเลย พวกเขาเป็นบ้าไปแล้ว เคล็ดลับ TikTok อันไหนที่คุณอยากลองสุดๆ แชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณและดูว่าพวกเขาทำตามด้วยหรือเปล่า ดูพวกนี้หรือยัง กดติดตามช่อง YouTube ของเราจะได้ไม่พลาดนะคะ